สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่ชอบดูซีรีส์จีนกันนะคะสำหรับ episode นี้เราไปที่ฝั่งไต้หวันกันบ้างนะคะก็จะมีเรื่อง Venus on Mars ค่ะ on air นะคะเรื่องนี้ยังไม่มีชื่อไทยนะคะเอาชื่อภาษาอังกฤษไปก่อนนะคะก็เป็นชื่อของดวงดาวนั่นแหละเนาะ Venus นะคะก็เป็นดาวศุกร์แล้วก็ Mars ก็เป็นดาวพฤหัสนะคะ Venus on Mars ค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นแนวแบบมาเติมเต็มความฝันของสาวๆหลายคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดาราก็จะเป็นดาราวัยรุ่นทั้งแถบเลยค่ะตามปกเลยนะคะ <laughs> ที่หวานเอาปกมาฝากเพื่อนๆนะคะก็เป็นดาราวัยรุ่นทั้งนั้นเลยนะคะแล้วก็ตามปกติแล้วเนาะทางฝั่งไต้หวันก็จะมีละคร on air ประมาณแค่สัปดาห์ละ1ตอนนะคะเพราะฉะนั้นของเขามี6ตอนเท่านั้นก็จบแล้วค่ะเพื่อนๆ6ตอนใช้เวลา6อาทิตย์ด้วยกันนะคะก็จะเริ่มนะคะ on air ก็วันที่28นี้นะคะแต่จริงๆแล้วก็มีบางเรื่องนะคะที่ฝั่งไต้หวันเหมือนจะว่า on air แค่วันเดียวแล้วก็จบไปเลยนะคะอย่างเช่นถ้ามีสักแบบอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้6ตอนก็ on air วันเดียวจบไปเลยหรือไม่ก็ on air แค่อาทิตย์ละตอนนะคะก็แล้วแต่ว่าทางสถานีเขาจะอย่างไรนะคะปกติแล้วพวกเรานะคะจะดูผ่านทาง YouTube ใช้คำว่าพวกเราหวานนะคะก็จะดูผ่านทาง YouTube เนี่ยแหละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็นำแสดงโดยคุณไอวี่เซานะคะรับบทเป็นตัวละครจูเหวยนานะคะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งคือคุณอี้หนิงนะคะพระเอกก็คืออาเบนหรือว่าเจียฉีนั่นเองค่ะเรื่องนี้เป็นแนว romantic comedy นะคะก็ผู้เขียนบทและผู้กำกับรายการนี้นะคะเขาบอกว่าก็เชี่ยวชาญในเรื่องของแนวแบบวัยรุ่นแล้วก็เติมเต็มความฝันของสาวๆหลายๆคนที่อยากจะขึ้นมาเป็นแบบผู้ที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นเทพธิดาเป็นดาวเด่นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งนะคะ ไอวี่นะคะน้องไอวี่เศร้าเนี่ยชื่อจริงก็คือเศร้าอี้เหวยค่ะในบทนะคะก็คือจูเหวยนานี่จะเป็นนักศึกษาที่ชอบทางด้านวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีอิสรภาพที่บ้านค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีคุณค่าที่โรงเรียนเลยนะคะเป็นประเภทนี้ที่เห็นได้ชัดนะคะว่าตัวของเธอนั้นก็มีรูปร่างที่เพรียวบางใบหน้าที่สวยงามแล้วก็มีทักษะในการสื่อสารที่ดีมากๆนะคะในเรื่องก็จะมี IQ แล้วก็มีความเฉียบแหลมสูงค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเป็นคนที่ใครๆก็มองข้ามนะคะก็คือไม่ได้รับความสนใจจากเพื่อนร่วมชั้นเลยนะคะผู้ชายก็ไม่มีใครสนใจเธอเลยค่ะแล้วก็คือคำว่าไม่สนใจก็คือไม่ได้อยากจะเข้ามาพูดคุยด้วยแล้วก็ไม่มีใครมาแสดงความเอาใจใส่ใส่ใจนะคะเอาง่ายๆแล้วก็ไม่มีใครให้ความเคารพเธอเลยนะคะก็คือไม่มีใครให้เกียรติเธอเลยตอนที่อยู่โรงเรียนนะคะทำให้เธอนั้นรู้สึกแบบว่าเบื่อจังเลยชีวิตนี้นะคะทีนี้เธอมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งค่ะพี่ชายคนโตนะคะชื่อว่าหลิวเซียงเปิ่นนั่นแหละทีนี้นะคะพี่ชายของเธอนั้นก็จะเป็นคนที่อ้วนๆนะคะ 250 ปอนด์กันเลยทีเดียว แล้วก็ไม่ได้แบบมีความรักน้องสาวในลักษณะที่จะมาแสดงออกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คู่นี้นะคะก็จะเป็นพี่น้องที่มีความตลกนั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีความเรียกว่าไงดีอะนางเอกของพวกเรามันก็มีจุดเปลี่ยนนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าคือศาสตราจารย์หลี่นะคะที่มองเห็นความสามารถนะคะของจูเวยนาตัวละครตัวนี้แล้วก็เห็นว่าจูเวยนานั้นเป็นนักเรียนที่มีแววที่จะประสบความสำเร็จนะคะในด้านวิทยาศาสตร์ในอนาคตเนี่ยแหละค่ะดังนั้นแล้วนะคะทางศาสตราจารย์หลี่เนี่ยนะคะก็เลยเลือกค่ะเลือกเอาจูเวยนามาใช้ เรียกได้ว่าเป็นตัวทดลองให้เดินทางไปในโลกของอวกาศนะคะโดยการที่ใช้เรียกว่า DNA แล้วกันเนาะใช้เหมือนลายนิ้วมือนะคะของนางเอกของพวกเรานั่นแหละเอามาใส่โปรแกรมแล้วก็ค้นคว้าในห้องทดลองแล้วก็สามารถที่จะเดินทางผ่านกาลเวลาแล้วก็ห้วงอวกาศได้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็ทำให้นางเอกของพวกเรานี่โอ้โหค่ะ มีเขาเรียกว่าอะไรมีแรงบันดาลใจแล้วนะคะที่แบบไม่เบื่อกับชีวิตนี้อีกแล้วเพราะปกติแล้วเป็นคนเบื่อหน่ายนะคะไม่แยแสต่อโลกค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยความที่แบบครอบครัวไม่มีใครแบบสนใจเธอเท่าไหร่มันก็เป็นสิ่งที่เป็นปมแล้วก็สะเทือนใจอยู่แล้วก็การที่เธอโดนละเลยนะคะโดนละเลยจากพี่น้องจากพ่อแม่จากญาติอะไรแบบนี้ก็ทำให้การเดินทางข้ามกาลเวลาแล้วก็ไปในห้วงอวกาศของจูเวยนานั้นนะคะก็เป็นอะไรที่เติมเต็มนะคะส่วนเนี้ยส่วนที่มันเป็นความเหงาส่วนที่มันเป็นปมในจิตใจของตัวนางเอกนี่แหละค่ะทีนี้นะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเรานั้นนะคะมีความฝันที่จะก้าวต่อไปนะคะซึ่งก็มาถึงตัวละครตัวอื่นๆที่จะเชื่อมเข้ามาด้วยกันนะคะเพราะว่าอย่างซ่งเจี๋ยนะคะซ่งเจี๋ยนี่จะเป็นไอดอลค่ะเป็นคนที่จูเวยนานั้นโอรู้สึกว่าปลื้มมากๆเลยนะคะก็แบบอยากจะได้ถ่ายรูปกับคนคนนี้นะคะเพราะว่าเป็นไอดอลไงลักษณะของไอดอลก็คือ นางเอกของพวกเราอยากจะมีความใกล้ชิดด้วยอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะด้วยความบังเอิญนะคะซ่งเจี๋ยเนี่ยก็แบบเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะที่แบบได้เดินทางข้ามเวลาได้ด้วยนะคะดังนั้นแล้วเนี่ย ในสู่มันจะมีจักรวาลนะคะจักรวาลที่เรียกว่าจักรวาลแบนราบเนี่ยจะมีเพียงแค่ผู้ชายเท่านั้นที่สามารถที่จะข้ามกาลเวลาเข้าไปที่จักรวาลอันแบนราบได้นะคะ <laughs> ซึ่งนะคะก็จะทำให้นางเอกของพวกเราก็มีบางช่วงเวลาที่ไม่สามารถจะเข้าไปได้แล้วก็บางช่วงเวลานะคะที่จะแบบได้เข้าไปด้วยกันอะไรแบบนี้แหละค่ะก็ เรื่องของความอันตรายมีไหมมีนะคะ ในเรื่องของการวิจัยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีการพัฒนาไปเรื่องของโครงร่างของการโคลนมนุษย์นะคะ มีไปถึงขั้นนั้นเลยนะคะ ทีนี้ค่ะก็มีการเอานางเอกของพวกเราไปเป็นต้นแบบด้วย แล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะ มันมีกรณีของการทดลองก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งมันทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปนานกว่า 400 ปีอะค่ะ แล้วก็ถูกสตาร์ฟเอาไว้นะคะ คือทุกอย่างนี้สวยสะพรั่งเป็นวัยเด็ก ตลอดเวลาเลยขนาดว่า 400 ปีแล้วนะคะ แล้วพอแบบฟื้นคืนชีพหรือว่ากลับข้ามเข้ามาในห้วงเวลานี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกับว่ามีความเป็นสวยแบบนางฟ้าเลย เพราะว่าสตาร์ฟหน้าไว้รูปร่างไว้แล้วก็แบบอะไรทุกอย่างอะค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวแบบเขาไม่ได้จัดไว้ในไซไฟอ่ะเพื่อนๆเขาจัดไว้ในหมวดหมู่ของละครที่เป็น romantic comedy นะคะทีนี้มาพูดถึงเหล่าบรรดาตัวพระรองกันบ้างนะคะ อย่างหลิวเซียงอะไรแบบนี้ค่ะ หลิวเซียงซึ่งเป็นพระรองนะคะ ตอนแรกเขาก็ไม่ได้ปรารถนาที่แบบจะแต่งงานอะไรเลยในชีวิตนี้นะคะ แล้วก็เมินผู้หญิงไม่เข้าไปยุ่งอ่ะ ไม่สนใจแต่เขาเป็นคนที่หล่อมากๆนะคะ อันนี้พระรองนะ <laughs> พระรองก็หล่อมากแล้วนะคะ ในบทเนาะ แล้วก็จะมีผู้หญิงเข้ามาพยายามจะมาแบบขอเขาเป็นแฟนด้วยอะไรด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ เขานั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ จนกระทั่งแบบมารู้จักกับนางเอก เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขารักนางเอกจังเลย แล้วเขาอยากจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ แต่ว่านางเอกของพวกเรานั้นนะคะ ไป รู้จักชอบพอกับทางพระเอกนะคะ อาเบนนั่นแหละอาเบนนะคะซึ่งอาเบนนะ คือเขาเป็นคนที่มีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับผู้หญิงอ่ะ เขาก็เลยแบบเชี่ยวชาญนะคะ ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญ เพราะเก็บข้อมูลมาเยอะค่ะว่าผู้หญิงบนโลกใบนี้เป็นอย่างไรโน่นนี่นั่นนะคะ เขานั้นก็มีความเอาใจใส่แล้วก็ดูแลนางเอกเป็นอย่างดีเลยค่ะ ทีนี้นะคะทางด้านของ อาเบนเนี่ยคือเขาอะรู้จักการ take care ผู้หญิง แล้วก็รู้ว่าผู้หญิงชอบอะไร เพราะเก็บข้อมูลมาเยอะ แต่ว่าเขานั้นก็ไม่ได้ต้องการครอบครองนะคะ ไม่ได้ครอบครองผู้หญิงค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยตอนแรกเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะต้องแบบมารักนางเอกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เพียงแต่ว่าอาเบนเนี่ยเขาอยากจะมาศึกษาว่าอะไรคืออาการที่เรียกว่าตกหลุมรักนะคะ เอาไปกันใหญ่เลย <laughs> อะไรคือที่เรียกว่าตกหลุมรักนะคะ ทีนี้ก็มันก็เลยเกิดเรื่องขึ้นนะคะ เพราะว่าอาเบนนั้นก็ตกหลุมรักนางเอกของพวกเรานั่นแหละค่ะ แล้วก็แบบเริ่มสนใจจูเหวยนานะคะ ในโลกใบนี้แล้วก็ตกหลุมรักจริงๆค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นแนวแบบยังไงดีอ่ะ น่าจะมีความแฟนตาซีด้วยเนาะ น่าจะเรียกว่าแฟนตาซีได้ เพราะว่ามันมีเรื่องราวของการข้ามนะคะ ข้ามห้วงเวลาด้วย แล้วก็มีเรื่องราวของการที่แบบมา รู้จักกันแล้วก็มีเรื่องราวของไซไฟซึ่งเป็นการโคลนมนุษย์ แล้วก็มี time machine อะไรแบบนี้นะคะ โอ้แต่ละมีหลายแบบเหลือเกินค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ไปดูกันได้ค่ะ เรื่องนี้นะคะ เจ้าภาพก็คือทางฝั่งไต้หวันนะคะ และถ้าอยากดูก็ดูผ่าน YouTube เหมือนหวานก็ได้นะคะ หวานก็ดู YouTube เช่นเดียวกันนะคะ สายพระเอกนะคะอาเบนนั้นก็จะเป็นสายปกป้องด้วยนะคะ น่ารักเนาะ อยากรู้ว่าตกหลุมรักเป็นอย่างไรนะคะ แล้วพอตกไปแล้วจริงๆก็เราต้องไปดูกันว่าตอนจบจะกลับไหมนะคะ เพราะว่าเขานั้นก็ข้ามห้วงเวลามาเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นนะคะทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องนี้จบดีไหมเอ่ยหวานรู้สึกว่าทรงๆแล้ว จะเป็นการจบแบบนางเอกก็ต้องอยู่บนโลกใบนี้เหมือนเดิมคนเดียว แต่ว่ามีคนที่อยู่ในความฝันแล้วก็คิดถึงแล้วก็มีความสุขหวานว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นน่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูแล้วกันแล้วเพื่อนๆคิดว่านะคะ ตอนจบมันน่าจะเป็นอย่างไรนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ